ก็ขอสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ เมื่อคืนนี้นะครับพ่อใหญ่ได้เดินมารอบ กระท่อมของผมเลยนะครับ พอดีฝนตกครับช่วงหัวค่ำ ผมก็เลย ไม่ได้มาเฝ้าระวังนะครับ ก็เลยนอนหลับ ครับ พ่อใหญ่น่าจะมาช่วงประมาณ ตี 3นะครับ ตี 3ก็เลย เป็น พ่อใหญ่ ที่เปลี่ยนเวลาหากินครับ ก็เลย ติดตามยากไปหน่อยหนึ่งนะครับ เขาต้องออกมาหากินได้ 2 ถึง 3 วันนะครับ เราถึงจะรู้ว่าเขาออกเวลาไหน ถึงจะตามเขาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับพ่อใหญ่ตัวนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ก็ได้สันนิษฐานว่าน่าจะเป็น เจ้าเปาบุญจิ้นนะครับ เจ้าเปาบุญจิ้นนี้ จะมีงายาวสองข้างครับ ข้างละ เป็นเมตรนะครับ นิสัยดุร้ายนะครับสำหรับพี่น้องในชุมชนท่านใดนะครับ ที่ไปเดินป่าหาเห็ดหาเก็บของป่านะครับ ถ้าเห็นช้างตัวนี้ครับให้อยู่ห่างนะครับ อันตรายนะครับ นี่ก็เป็น เจ้าหน้าที่ฝากเตือนมานะครับสำหรับ เจ้าเปาบุญจิ้น ซึ่งได้ไล่ชาร์จเจ้าหน้าที่ไปเมื่อ วานก่อนนี้นะครับ ของคืนวานนี้นะครับ ก็ได้ไล่เจ้าหน้าที่ ขณะที่แยกกันกับผมนะครับผลักดันเจ้าหน้าที่ก็ได้ไปเจอกับเจ้าเปาบุญจิ้นนะครับพ่อใหญ่เปาบุญจิ้นนะครับ ก็เลย โดนเจ้าเปาบุญจิ้นนี้ไล่นะครับ ก็เลยโทรบอกผมให้ บอกกับพี่น้องชุมชนให้ คอยระวังครับคอยระวังช้างตัวนี้นะครับ ก็ไปดูร่องรอยกันครับสำหรับเมื่อคืนก็ได้เดินเข้ามาวนเวียนข้างกระท่อมของผม โดยที่ผมไม่รู้ตัวนะครับ แล้วหวอก็ไม่ได้ทำงานนะครับ เพราะว่าพ่อใหญ่รู้ตัวก่อนว่าจะมีสัญญาณดังฉลาดมากครับ ไปดูครับ นี่เป็นร่องรอยที่พ่อใหญ่เดินขึ้นมานะครับ ออกจากป่าก็เดินลงคูกันช้าง ก็มาขึ้นจุดนี้แหละครับ ก็เดินขึ้นมาครับ ก็มุ่งหน้าไปตรงห้างต้นอรางคู่ของผมเลยนะครับ ถ้านายคนเดินป่ามานั่งตรงนี้ได้ถ่ายเลยครับ นี่ครับคือร่องรอยที่พ่อใหญ่เดินไปนะครับ ก็ได้มุ่งหน้าไปทางป่าอ้อยของผมเลยล่ะครับ นี่ก็เป็นร่องรอยของพ่อใหญ่ที่มาดันหลักนะครับ เป็นหลักสำหรับขึงเชือกบ่อของผมนะครับ นี่ก็ได้ดันหลักเอียงแล้วสายก็หลุดออกไป ก็รู้ตัวครับว่ามีสายป้องกันเขาก็เดินต่อไปครับ นี่ครับก็เดินไปตรงนี้แหละครับ ก็มาผลักอีกหลักนี้อีกนะครับ ก็รู้ว่าสายยังตึงอยู่นะครับ เขาก็เดินต่อไปอีกครับ ฉลาดมากครับ พ่อใหญ่ตัวนี้นะครับ ก็เดินริมป่าอ้อยไปเลยครับ ตรงนี้แหละครับ นี่ครับ ก็เดินผ่านป่าอ้อยตรงนี้มาเลยแหละครับ ก็มาผลักหลักนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ผลักไป3หลักนะครับ แต่หวอก็ยังไม่ดังนะครับ เพราะว่าผมทำเชือกไว้แน่น เพราะว่าลมแรงถ้าเชือกมันแน่นหวอก็จะลดเองง่ายนะครับ ผมก็เลยทำไว้แน่นหน่อยพ่อใหญ่ก็รู้ตัวครับ ฉลาดมาก ก็เดินตามกับนี่มาเลยแหละครับ มาข้างกระท่อมของผมเลย นี่ครับ ผมก็นอนอยู่บนกระท่อมนะครับ เมื่อคืนนี้ไม่รู้ตัวครับ อีกนิดเดียวครับ ถ้าพ่อใหญ่ดึงแรงอีกนิดหนึ่งก็ ถ้าหลักล้มครับ สัญญาณหวอก็จะดังเลยครับ เมื่อคืนนี้ครับ เนี่ยครับเหลือนิดเดียวเองครับเนี่ยครับ นี่ครับ เชือกหย่อนเลยนะครับ ถ้าพ่อใหญ่ดึงแรงอีกนิดหนึ่งก็สัญญาณหวอก็จะดังแล้วครับ ก็ได้เดินผ่านมาตรงนี้แหละครับใกล้ๆเองครับ เดี๋ยวผมจะตามไปดูร่องรอยของพ่อใหญ่ดูครับว่าพ่อใหญ่ได้ไปกินข้าวของของพื้นที่แปลงไหนบ้างนะครับ เสียหายมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวผมจะตามไปดูครับ บรรยากาศดีมากครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งตะวันออกของกระท่อมของผมนะครับ ตรงนี้เป็นฝายน้ำล้นนะครับ พ่อใหญ่ก็จะเดิน ตามเส้นทางนี้นะครับ บ่อยที่สุดเลยครับ ถ้าเขาจะเข้าไปหากินในพื้นที่ชั้นในนะครับ ก็จะผ่านเส้นนี้ออกมาเลย ตรงนั้นเป็นกระท่อมของผมนะครับ นี่ก็เป็นหน้าฝาย บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวไปดูร่องรอยพ่อใหญ่กันต่อนะครับ น่าจะเข้าไปตรงป่าข้าวโพดเล็กตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็ได้มากินข้าวโพดตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ ก็จะมากินมันเทศ ตรงป่านี้อีกครับ ในป่าที่ทำเลของชุมชนหมู่ 15 ครับ เขาก็ใช้เวลาเดิน ระยะทางก็ประมาณ 5-6 กิโลได้ครับ ที่เขาเดินกินกลับไปกลับมาตรงนี้นะครับ ก็มีพี่น้อง FC ท่านหนึ่งครับ ถามว่า กรงที่ผม เลี้ยงอยู่คือกรงอะไรนะครับ ก็ เป็นไก่แจ้พันธุ์ผสมครับ ผสมกับไก่ป่า ซึ่งเขาให้ผมมานะครับ ผมก็ได้มาขัง เพื่อที่จะขยายพันธุ์ ให้เขา ออกลูกมาหลายๆตัวนะครับ จะได้มีไก่ป่าเข้ามาหากินในบริเวณนี้ด้วยกัน จะได้มีประชากรไก่เยอะขึ้นครับ ก็เอาไว้สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดผ่านไปผ่านมาก็ จะได้เห็นไก่ที่ทุ่งนาของผมนะครับ ตอนนี้ก็กำลังไข่ครับ ตรงนี้ได้รื้ออ้อยออกไปนะครับ เพื่อจะปลูกผักสวนครัวครับ ให้พี่น้อง FC ท่านใดผ่านมาก็จะได้มี ผักเก็บกินด้วยครับ ตรงนี้ผมคิดว่าจะทำเป็นทุ่งนา บ้านสวนเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อนะครับ ก็จะมี เลี้ยงปลาเลี้ยงกบ ตรงนี้ผมจะทำเป็นสระนะครับสระเลี้ยงกบ ซึ่งจะเป็นสระขุดเองครับ จะเอาเวลาว่างครับวันไหนว่างๆก็จะมาขุดวันละนิดละหน่อยนะครับ จะทำเป็นสระเลี้ยงกบ ก็จะปล่อยเลี้ยง แบบธรรมชาติเลยครับ ตรงนี้ครับ ในร่องที่เป็นสระก็จะเลี้ยงเป็นปลาหมอนะครับ ก็จะปล่อยกบไว้ในพื้นที่ตรงนี้ จะเอาเป็นกระเบื้องมาล้อมนะครับ ให้กบเขาได้อยู่แบบธรรมชาติเลยนะครับ ตรงนี้จะเลี้ยงเป็นบ่อกบกับบ่อปลาหมอนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ